เพราะขณะนี้ คณะประเมินเรียนท่านทราบว่าไม่ได้ขึ้นกับ กับรัฐมนตรีหรือกับ กระทรวงใดกระทรวงหนึ่ง ที่ที่ท่านออกไปประเมินเราเนี่ยนะฮะ แล้วท่านส่งเสริมในสื่อต่างๆเนี่ย คณะกรรมการตรงนี้ขึ้นกับท่านนายกรัฐมนตรีโดยตรง ครับกิจกรรมครั้งนี้ที่เรามาร่วมกัน บางสิ่งบางอย่างเรียนท่านทราบว่า เราต้องเอาของ กลุ่มรัฐ มาผสมผสานกับเอกชน แล้วทำงานตรงนี้เพื่อให้รู้เรื่องเอ่อรู้เรื่องแล้วก็รู้ร่วงบางสิ่งบางอย่างบางกิจกรรมที่ชัดเจนวันนี้ขอให้ท่านทุกท่านที่ ชาวบริษัทธาดาที่รักทุกท่านนะฮะทำใจสบาย เราไม่มีเครียด เราทำงานกันเราทำกิจกรรมทุกคนคล้ายๆกันหมด แล้วท่านไม่ต้องไปว่าเอ๊ะต้องมี เอ่อต้องทำกิจกรรมอย่างนี้ทำได้ไม่ได้อะไรไม่ต้องไปเครียดนะครับ ช่วงเช้านี้เราจะมีทางท่านวิทยากรแล้วก็ขอบคุณท่านวิทยากรนะฮะไว้ล่วงหน้าที่ ได้มา ให้เราได้รับทราบ รับรู้ร่วมกันในเรื่องของกิจกรรม เพราะฉะนั้นเป้าหมายของเราวันนี้นะฮะที่เราจะทราบด้วยกันผมในใจผมนะปีนี้เราก็ยังไม่ถึงร้อยล้านปีหน้าเราอยากให้ร้อยล้านขึ้นไป แล้วฝากท่านรัฐมนตรีทุกท่านนะครับ อันนี้ผมผมบอกตรงนะท่านวิทยากร คือรัฐมนตรีเนี่ยเขาจะมีเงินเดือนแค่เดือนละแสนกว่าบาทคือพวกนี้ได้รับเงินเดือนแสนกว่านะครับเนี่ย เนี่ยเนี่ยแสนกว่าเยอะเลยเนี่ย
ใบสมัครอยู่ไหนคะ
แต่แต่ของท่าน
พี่ด้วยพี่ด้วย
ของท่านเสียเปรียบนิดหนึ่ง ที่ท่านได้เงินเดือนแสนกว่าเนี่ยนะฮะ ถ้าผู้หญิงเนี่ยจะไม่ได้สายสะพาย
ได้กี่แสน ก่อน
นะแต่ถ้ารัฐมนตรีของรัฐบาลเนี่ย
ไปสมัครด้วยคน
แค่เป็นภรรยาของ รัฐมนตรีนี่ก็เป็นสายสะพายแล้ว เนี่ยผมก็อยากจะเป็นได้สายสะพายแต่ไม่ได้สักที นะฮะเพราะฉะนั้นฝากท่านนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมีการช่วยทำค่ะ ช่วยทำไม่ได้สายสะพาย
ได้ครับขอบคุณมาในวิทยากรใหญ่ เรื่องคนพี่ได้เป็นเป็นท่านสมสเราเราท่านจะรู้กระบวนการตรงนี้จะมาให้ทำให้ท่านเข้าใจบทบาทสื่อต่างๆเนี่ยสมควรจะต้องส่งเสริมอย่างไรสมควรจะต้องเข้าไปยังไง ต่างๆอันนี้นะฮะซึ่งเป็น กระบวนการและวิทยากรที่รับรู้มาทุกอย่าง เพราะนั้นผมก็ได้โอกาสดีกว่าท่าน ผมไปทางทางราชการแล้วก็มาทางเอกชนผมก็ได้รับรู้กลับไปผมก็พัฒนาปรับปรุงผสมผสานทุกอย่าง ใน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 หน่วยงานของผม ครับเพราะฉะนั้นหวังว่าทุกท่านทานไปนะฮะทานไปแล้วก็ฟังไปแล้วก็ทำกิจกรรมกันไปเราอยู่กันแบบพี่แบบน้องเราอยู่กันแบบญาติ เพราะเราไม่มีใครที่จะออกไปข้างนอกก่อนได้เพราะว่ามันไม่มีรถไป เข้าใจอย่างนึงนะ ฝนมันตกอีกนะฮะภาคบ่ายแล้วจะต้องมีอีกนะครับ ครับวันนี้ก็ขอให้พวกเรา ดำเนินกิจกรรมอย่างมีความสุข แล้วเดินเนินกิจกรรมร่วมกันตรงนี้อย่าง กระวีกระวาด อย่างร่วมกันมีจิตใจเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่าลืมนะครับว่าเราต้องมีวิสัยทัศน์ เราต้องมีกระบวนยุทธ เราต้องมียุทธศาสตร์ เราจะทำงานที่บ้านเราที่หน่วยราชการที่บริษัทเราต้องมีตรงนี้ตลอดเวลาสำคัญที่สุดคือแผนครับขอบคุณมากครับ
ต้องขอขอบคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงนะคะ แน่นอนค่ะในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการเอ่อเล่าสู่กันฟังละกันนะคะ เกี่ยวกับหนังสือเด็กเอ่อหนังสือกับเด็กสู่การประเมินคุณภาพภายนอกนะคะ ตรงนี้เนี่ยเรามีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อให้เห็นคุณค่าของหนังสือ แล้วก็รักการอ่านแล้วก็
น่ารักมาก
ในเรื่องของห้องสมุดว่าสำคัญอย่างไรหลายๆคนฟังแล้ว
คือผมกินทั้งวัน
เอ๊ะทำไมสิ่งเหล่านี้ถึงเกี่ยวกับในเรื่องของการขายหนังสือบ้างนะคะ
มันขึ้นสูงจัด
มีข้อคิดดีๆ
ตอนที่ลง
ตรงนี้อย่างแน่นอนค่ะต้องขอเรียนเชิญอาจารย์สุนทรานะคะศรีชูจบบริหารการศึกษาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะ
ประมาณเดือนลดไปร้อยกว่า จากของเคมีเครื่อง
อดีตเป็นเอ่อเป็นศึกษานิเทศนะคะ ระดับ เก้า ของสำนักศึกษาปัจจุบันเป็นผู้ประเมินภายนอกของสมศค่ะ ขอเรียนเชิญค่ะ